นาเลบา ตำนานผีแม่ม่ายแห่งอินเดีย สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมีตำนานเกี่ยวกับผีแม่ม่ายมาเล่าสู่กันฟัง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่ผีแม่ม่ายของไทยนะคะ แต่จะพาข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลถึงประเทศอินเดีย เพื่อทำความรู้จักกับตำนานผีแม่ม่ายของประเทศเขา โดยแอดได้นำเนื้อหาใจความหลักมาจากบทความในเว็บไซต์มิวเซียมสยาม โดยคุณกฤษณรัตน์ รัตนพงษ์พินโย ที่ได้โพสต์ไว้เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ส่วนเรื่องราวจะมีความน่าสนใจและลักษณะที่คล้ายคลึง หรือแตกต่างกับตำนานผีแม่ม่ายของประเทศไทยอย่างไรบ้างนั้น ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว ก็ขอเชิญก้าวไปสู่โลกพิศวงพร้อมๆกันได้เลยค่ะ หลายคนคงคุ้นเคยกับเรื่องราวของผีแม่ม่ายในวัยเยาว์ ตำนานสยองขวัญประจำถิ่นหลายพื้นที่ในประเทศไทย แต่ละปีผู้ชายอายุตั้งแต่ 20 จนถึง 50 ปี ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่างระวังตัวไม่ให้เป็นเหยื่อของวิญญาณหญิงม่ายมักมากในกาม ที่ตามหาผู้ชายในโลกคนเป็น เพื่อนำไปอยู่กินด้วยกัน ผีแม่ม่ายชื่นชอบผู้ชายที่ยังไม่ได้แต่งงานเป็นพิเศษ และหากผู้ใดถูกวิญญาณสตรีเลือกแล้ว คนผู้นั้นจะถูกพบเป็นศพคาที่นอนในวันต่อมา โดยไม่มีแม้แต่บาดแผลใดๆ แม้ว่าในปัจจุบันตำนานผีแม่ม่ายจะถูกอธิบายว่าเป็นเพียงอาการหัวใจหยุดเต้นขณะนอนหลับหรือที่เรียกว่าไหลตายเท่านั้น ทว่าตามหมู่บ้านต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้คนยังคงหวาดกลัวเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และในแต่ละปีมักมีเหตุการณ์ที่ผู้ชายในหมู่บ้านที่แข็งแรงดีเสียชีวิตเป็นปริศนาติดๆกัน เพื่อเป็นการป้องกันวิญญาณผีแม่ม่ายผู้คนจะนำเอาปลักขิกอันใหญ่ทาสีแดงวางไว้หน้าบ้าน หรือตามถนนหนทางในหมู่บ้าน ไม่ก็นำหุ่นผู้ชายที่ทำขึ้นโดยแสดงอวัยวะเพศขนาดใหญ่เอาไว้ ชาวบ้านเชื่อว่าเมื่อวิญญาณผีแม่ม่ายเห็นปลักขิกที่มีรูปทรงคล้ายอวัยวะเพศ นางจะคว้าสิ่งนี้แทนที่จะนำชีวิตของชายคนใดในหมู่บ้านไปกับตน บางพื้นที่ที่เชื่อว่าวิญญาณผีแม่ม่ายอาละวาดหนัก คนในครอบครัวจะนำเสื้อผ้าสตรีมาให้ผู้ชายในบ้านสวมใส่ ก่อนจะเขียนตัวอักษรหน้าบ้านไว้ว่า บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย ตำนานเกี่ยวกับดวงวิญญาณสตรีที่ตามหาชายหนุ่มมาสมสู่ พบเห็นในหลายพื้นที่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชียใต้ ยุโรปตะวันออก หรือแม้แต่แอฟริกาตะวันตก หนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียง และใกล้เคียงกับเรื่องราวผีแม่ม่ายในไทยมากที่สุด คือตำนานนาเลบา ทางตอนใต้ของรัฐการะนาตะกะ ประเทศอินเดีย นาเลบาเป็นคำภาษากันนะทะ มีความหมายว่า มาพรุ่งนี้ หากผู้ใดมีโอกาสได้เดินทางไปตามหมู่บ้าน ระหว่างเมืองหลวงเบงกาลูรูถึงไมซอร์ เชื่อว่าหลายคนคงสังเกตเห็นข้อความที่เขียนบนบานประตูและกำแพงของบ้านต่างๆ ด้วยตัวอักษรกันนะทะ ข้อความที่ว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่เจ้าของบ้านต้องการสื่อสารกับแขกผู้มาเยือนแต่อย่างใด แต่เป็นสารที่ชาวบ้านทิ้งไว้ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อลวงดวงวิญญาณ หรือแม้แต่วอนขอเทพีประจำถิ่น ไม่ให้ย่างกายเข้ามาบริเวณบ้านของตน ชาวบ้านในการะนาตกะใต้ เชื่อว่าตำนานนาเลบาเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณเจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงาน แต่มีเหตุให้นางต้องพลัดพรากกับเจ้าบ่าว และเสียชีวิตก่อนจะได้ครองคู่ บางก็ว่านางเสียชีวิตหลังจากแต่งงานได้ไม่นาน ทำให้วิญญาณอันเปลี่ยวเหงาโหยหาชายหนุ่มที่จะกลายมาเป็นเจ้าบ่าวและสามีของนาง ดังนั้นวิญญาณสตรีจะล่องลอยไปตามบ้านต่างๆยามค่ำคืน นางจะเคาะประตูบ้าน3ครั้ง หากชายใดเผลอขานรับ ชายผู้นั้นจะหายตัวไปอย่างลึกลับในคืนนั้น และไม่มีใครพบเห็นอีกเลย ปกติแล้วในสังคมอินเดีย ผู้ชายคือเสาหลักของบ้าน เป็นผู้หารายได้มาจุนเจือครอบครัวแต่เพียงลำพัง ดังนั้นหากวิญญาณเจ้าสาวพาผู้ชายในบ้านนั้นไปแล้ว ทุกคนในครอบครัวจะเดือดร้อนกันหมด ชาวบ้านจึงคิดหาวิธีแก้ด้วยการเขียนตัวอักษรไว้บนประตูและผนังบ้าน พวกเขาเชื่อว่าหากวิญญาณเจ้าสาวได้เห็นข้อความให้มาพรุ่งนี้ นางจะกลับมาในวันรุ่งขึ้น และเมื่อได้เห็นข้อความอีกครั้ง นางก็จะกลับมาในวันมะรืน กลายเป็นวงจรเช่นนี้สืบไป ตำนานนาเลบาโด่งดังไปทั่วประเทศอินเดีย เมื่อถูกนำมาทำเป็นภาพยนตร์สยองขวัญปนตลกภาษาฮินดี ในปีคริสตศักราช 2018 นำแสดงโดยราชกุมารราว ตอนนั้นเองที่ชาวบ้านท้องถิ่นต่างๆในอินเดียออกมาพูดว่า แท้จริงแล้วตำนานวิญญาณเจ้าสาวและหญิงม่ายที่ตามหาสามี มีให้เห็นหลายท้องที่ในอินเดีย ไม่ใช่แค่ในการะนาตกะเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ตำนานนาเลบาในรัฐการะนาตกะกลับมีความพิเศษกว่าเรื่องเล่าอื่นๆ เนื่องจากต้นกำเนิดตำนานดังกล่าวไม่ได้เกี่ยวข้องกับความตายของสตรีแต่อย่างใด ทว่าเกี่ยวกับความเชื่อแต่โบราณที่ถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา ก่อนจะถูกนำไปผูกกับเรื่องสยองขวัญประจำถิ่น จนกลายเป็นตำนานเช่นนี้ ในสมัยโบราณ โรคฝีดาษฆ่าชีวิตผู้คนมากมายในแต่ละปี ผู้คนในอินเดียใต้จึงบูชาพระแม่มารี ในภาษากันนะทะ มารีอัมมัน ในภาษาทมิฬ ปางหนึ่งของพระแม่ปารวตี มารีอัมมาเป็นเทพีแห่งโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็นอหิวาตกโรค ฝีดาษ หรือแม้แต่อีสุกอีใส ผู้คนบูชาพระแม่เพื่อไม่ให้ตนเองและคนในครอบครัวติดโรค ในการะนาตะกะใต้ การบูชามารีอัมมาที่ใหญ่ที่สุดจัดขึ้นในเดือนจิตติไร ซึ่งถือเป็นเดือนแรกของปีตามปฏิทินทมิฬ หากเทียบกับปฏิทินสากลจะอยู่ในช่วงกลางเดือนมีนาคมไปจนถึงต้นเมษายน ในเดือนนี้เองที่ชาวกันนะทะฉลองเทศกาลปีใหม่ที่เรียกว่าอูกาดี ปกติแล้วเทศกาลใหญ่ของชาวฮินดูอย่างมหาศิวราตรีและอูกาดีจะอยู่ห่างกันราว1 เดือน ช่วงเวลานี้เองที่พระแม่มารีจะเดินทางเยี่ยมเยียนผู้ศรัทธาตามบ้านต่างๆ ทว่าเนื่องจากเป็นเทพีแห่งโรคระบาด มารีอัมมาจึงไม่เป็นที่ต้อนรับ เช่นเดียวกับการมาเยือนของเทพีลักษมีในเทศกาลทีปาวรี ชาวบ้านการะนาตะกะใต้หวาดกลัวการมาเยือนของมารีอัมมามาก พวกเขาเชื่อว่าพระแม่จะมาเคาะประตูเรียก และหากผู้ใดโดยเฉพาะเด็กๆขานรับ มารีอัมมาจะนำโรคภัยมาสู่คนผู้นั้นทันที ด้วยความหวาดกลัวนี้เอง สตรีในบ้านจึงเขียนข้อความบนพื้นหน้าบ้านใกล้กับลวดลายโกรัมที่วาดตกแต่งทุกเช้าว่า มารีอัมมา นาเรบา หรือแปลว่า พระแม่มารีโปรดมาพรุ่งนี้ โดยเชื่อว่าหากมารีอัมมาเห็นข้อความดังกล่าว พระแม่จะรู้สึกอับอายที่ไม่เป็นที่ต้อนรับ และจะกลับมาในวันรุ่งขึ้น เพื่ออ่านข้อความซ้ำ วนเวียนเป็นวัฏจักรไม่สิ้นสุด อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มารีอัมมาเป็นที่เคารพบูชาในการะนาตะกะใต้ จนกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของตำนานนาเลบา เนื่องจากพื้นที่การะนาตะกะใต้ ตั้งแต่เบงการูรูไปจนถึงไมซอร์ เกิดการระบาดอย่างหนักของโรคฝีดาษในคริสตศตวรรษที่ 18 ที่ฆ่าชีวิตผู้คนเกินครึ่ง ในยุคที่การแพทย์สมัยใหม่ยังไม่มีประสิทธิภาพ และการรักษาแบบตะวันตกไม่ได้เข้าถึงชาวบ้านตามชนบท การบูชาเทพหรือเทพีที่ตนศรัทธาจึงเป็นทางออกเดียวของผู้คนที่สิ้นหวัง การบูชาเทพีแห่งโรคระบาดไม่ได้ปรากฏแค่ในการะนาตะกะ หรืออินเดียใต้เท่านั้น ทว่าในอินเดียเหนือก็มีการบูชาปางหนึ่งของพระแม่ปารวตี ที่เรียกว่าสีตลาเช่นกัน แม้ว่าเทพีทั้งสององค์จะไม่ได้กล่าวถึงในพระเวท แต่ทั้งมารีอัมมาและสีตรามาตาก็มีบทบาทสำคัญในวิถีชีวิตชาวอินเดียตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ไม่มีผู้ใดทราบแน่ชัดว่าการมาเยือนของมารีอัมมาและวิญญาณเจ้าสาวถูกหลอมรวมจนกลายเป็นเรื่องเดียวกันเมื่อใด ทว่าตำนานนาเลบาในการะนาตะกะใต้เพิ่งเป็นที่รู้จักในครึ่งหลังคริสตศตวรรษที่ 20 เท่านั้น การมาเยือนของวิญญาณสตรีและเทพีมีหลายสิ่งที่คล้ายกัน เพียงแต่วิญญาณสตรีต้องการตัวชายหนุ่ม ในขณะที่มารีอัมมาสามารถแพร่โรคร้ายให้กับทุกคนในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กๆ สันนิษฐานว่าการเสียชีวิตของเจ้าสาวเกิดขึ้นในชุมชนใดชุมชนหนึ่ง ในการะนาตะกะใต้ ทำให้ชาวบ้านที่หวาดกลัวแรงอาฆาตของวิญญาณ ใช้วิธีดั้งเดิมที่บรรพบุรุษเคยใช้ในการลวงมารีอัมมา เพื่อทำให้สมาชิกในบ้านทุกคนปลอดภัย จนในที่สุดก็กลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติทั่วไปตามหมู่บ้านในชนบทมาถึงปัจจุบัน ไม่ว่าตำนานนาเลบาหรือผีแม่ม่ายจะเป็นความจริงหรือไม่ แต่เรื่องราวทั้งสองต่างแสดงให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของผู้คนในพื้นถิ่นนั้นๆ ชุมชนทุกแห่งในโลกต่างมีข้อปฏิบัติและความเชื่อแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับสภาพสังคมและชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ ทุกความเชื่อล้วนมีที่มาทั้งสิ้น ดังนั้นการทำความเข้าใจกับสิ่งที่ผู้คนศรัทธาจึงเป็นพื้นฐานในการเข้าถึงพวกเขา ซึ่งจะทำให้คนในสังคมพหุวัฒนธรรมของเราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ก็จบกันไปแล้วนะคะ แอดหวังว่าเรื่องราวในคลิปนี้จะถูกใจคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย และหากมีส่วนไหนในคลิปที่แอดเล่าผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันไป แอดก็ขอกำลังใจจากคุณผู้ฟังช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกับทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ